รอ
<laughs>
เจอแล้ว
มาครับพี่น้อง มาดูรังมันครับนี่ครับ รังใหญ่ๆครับผม หัวน้ำหวานน่าจะมีอยู่ครับแบบนี้
น่าจะตัดก็ได้
ฝน ฝนก็ตกครับผม ฝนก็ตกน้ำก็เยอะมากครับเทวดาครับลูกชายครับผม <laughs> นี่นี่ครับ ฮะสิกล้อง นะครับผม ใช่ครับใช่ครับ ช่อง โอ้น้ำหวานพี่น้อง เต็มเลยครับเต็มเลย ยอดครับ ห้างกำลังอ่อนๆครับพี่น้อง โอ้งามๆครับน้ำหวานเต็มครับ
อุ้ยเต็มเต็มคู่อันนั้นเลย
อืม พาลูกชายมา ฝึกวิชาครับผม
แจ่ม
นะครับ โอ้เอายากครับครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวนี้บ้าง ข้างก็ได้นี่ งาก็บ่โอ้หลายกิ่งหลายงาแต่สิบ่แตกซะบ่ พี่น้องเด้อมันกันนะครับเด้อ ดูก่อนครับดูก่อน เอายากครับ มาครับขอด้วยครับเด้อ โอ้โห
แทงน้ำหวานมันอีก
แทงถึงน้ำหวานนะ ขับแคบซะเหลือเกิน
โอ้หลายหง่า
งามงามนะ
เบิดยัง
น่าจะ หมดโอ้
โอ้บ่เห็นฝานี่
โอ้น้ำมันแตก
ว้าย
โอ้
ตายแล้ว
น้ำมันแตกน้ำมันแตก ใช่บ่
ตายอยู่
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
โอ้โห
น้ำหวานแตกเลย
เอายากครับ นี่ครับผมครั้งแรกของข้างมือนี้ครับเป็นหมานครับผมใหญ่อ่อนสวยครับ โอ้ เอาแมวก่อนครับผม ไม่รู้ว่าจะจับแบบใด โอ้ แตกเลย โอ้ย
โอ้ยสลุ มือปัดออกเลย
บ่ได้บ่ได้ไม่จะถือข้าง เนี่ยขนาดฝนตกมากครับน้ำกับเป่งครับผม
โอ้ แจ่ม โอ้ย
โอ้ จับแบบใด
ยากเลยทีนี้
เฮ้ยบ่ได้ได้ไปนะ
โอ้โห
นี่มันจับอยู่แบบ
กองกันอยู่เลย
โอ้สุดยอดเลยแต่ว่า งานนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาออกเลย เดี๋ยวผมเอาออกเลย โอ้
มานี่
ย
เดี๋ยวกินเอง อืม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอาครับหัวน้ำหวานครับพี่น้อง โอเคเลยครับผมสวยๆครับ ไปครับมันหมานครับผมแต้มแรกของวันนี้ครับมันหมานครับไปไปดูรังต่อไปครับ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับผม เลาะกลับบ้านครับเลาะไปตามทางเรื่อยๆหาตามทางครับวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะหาตามทางครับมาครับ ลูกไส้ครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพอห้างจากทางมืออีกเทื่อนึงครับ ตรง ครับผมก็มาถึงก็มาเจอแล้วครับ ห้างหนึ่งครับอยู่ปลายครับผม จากระดับดินขึ้นมาประมาณ หกเจ็ด เมตรครับผม ห้างมิมครับปานห้างเพิงครับอยู่นี่ สูงครับครับ โอ้โห เห็นไหมพี่น้อง ไปครับเดี๋ยว หาวิธีเอาครับต้องเอาให้ได้ครับเพราะว่ามันอึดครับผม ไปครับเดินลงไปข้างล่างครับหยุดนี่ครับผมยืนบนสะพานครับนี่ กอไผ่ก็เกือบหอดปลายครับ ไปพี่น้องลุย เอาครับ ลงมาแล้วครับ ใต้สะพานครับผม รังนี้มันสุดยอดครับ มันเป็นสุดยอดไงนะครับสุดยอดเอายาก มีทางขึ้นบ่ โอ้โห
สูงจัดเลย
สูงจัดประหลัดบอก โอ้นครับ เอาครับเดี๋ยวขออนุญาต ลงมือครับเดี๋ยวตัดแต่งขึ้นไปแล้วจังทายเมืองอีกทีนึงครับผม เอาถูกดีพอมา ถูกไหมพอไหม ตัวจะขึ้นเอาให้พอบ่ได้ เอาโจ๊กขึ้นมาให้ได้ขึ้นครับ เนาะ ไปครับ โอ้เนาะ อีกครึ่งทางครับผม อีกสองเมตรครับทางครับผม ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือไม่มีครับผมเอาเดี๋ยวหอดตัดขึ้นไปหอดเดี๋ยวจะให้มาเห็นครับ สุดยอดครับหลังนี้ เอาครับผม มาถึงนะครับ มาถึงนะครับ โอ้ นี่ครับ เคี่ยวครับเคี่ยว เคี่ยวสุดๆเอาครับผมเดี๋ยวตัดครับ เดี๋ยวตัดก่อนครับ เอาครับผม นี่ครับ เจาะขึ้นไปครับ ถึงปลายเลยครับผมโอ้สุดยอดครับห้างนี่ เขี้ยวขนาดครับ มาครับมามึง โอ้ ถึงเล็กแต่พริกขี้หนูครับรังนี้ สุดยอดเลยครับ ทางสูง ทางเอายาก โอ้นี่ครับเอาลงมามากิน เสียดายครับแตะแตกหน่อยนึงมันก็เพิ่มเนาะ <coughs> มึงครับพี่น้องน้ำหวานโอ้โห ถึงเล็กแต่พริกขี้หนูครับรังนี้โอ้สุดยอดแล้วครับ เต็มเปี้ยครับพี่น้องเอาครับมันหมานครับผม แต้มที่สองครับเมืองน้ำหวานครับ ไปถือ <laughs> งาไผ่ลงมาเมื่อกี้นี่ครับผม โอ้ สองลังครับวันนี้ เอาครับผมที่เรียกว่าสิกลับนะครับเนาะพอดีกายพักกายมากครับทางเข้ามากครับผม ทางกายสิกลับบ้านครับผมเห็นทางหนึ่งครับเห็นเมมันแตกอยู่ครับผม ก็เลยลงมาเมืองครับ
แม่กดได้อยู่บ่เงิน กดเงินได้
เดี๋ยวเอาให้เมืองครับผม
เออ
นี่ครับ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นยังครับแม่มันแตกครับ
โอเคโอเค เจอสามห้างที่สามละห้างที่สาม
แต่เก่าเส แต่เก่าเสห้างมันสิห่างครับแบบนี้
ห้างที่สามห้างที่สาม ห้างที่สามห้างที่สามเนี่ยยุ่งหาละห้าง
เอาเดี๋ยวเขาเอาครับเดี๋ยวก่อน ก็คือเก่าครับใส่ทูบสองดอกคือเก่าครับผม ใส่ควันหลายๆนะครับ นะครับ เกือบห่างแล้วครับผม โอ้มน้ำหวานนี่คันมาท่านนี่ประมาณจักสี่ห้ามือครับพี่น้องโอ้เต็มเปี้ยเลยครับนี่ เห็นไหมครับ มันเริ่มห่างแล้วครับ
หวาน มาซาเพียงไม่กี่วัน
เอาครับเดี๋ยวเอา ผลงานออกมาเมืองนะครับผม โอ้โห เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว นะครับตัดถูกนี่นะ โอเคครับผมนี่เจอเป็นดอก <laughs> เขี้ยวขนาดครับห้างนี่ เพราะว่า นิ่มแบบนี้มันเขี้ยวอยู่แล้วครับ มันแตกครับนิ่มมันแตก ตัดจำพร้อม
น้ำหวานยังพอมี
ยังพอมี
แต่ก็บ่หลาย ตัดตัดถึงห่างมัน
มันจำเงานี่ครับ ไปออกไปนอก ครับกำลังสีห่างครับเริ่มดูดน้ำหวานออกไปครับผม ออกดูดน้ำหวานออกไปแล้วครับนี่ ยังดูดน้ำหวานเจ๊กอยู่ครับนี่ดูด <laughs> เป็นดาขึ้นเลย อ่ะครับเดี๋ยวเอาแม่ออกครับ โอ้เจอไปครับเจอไปครับ
แต่นั้นยังพยายามดูดอยู่เลย
กำลังเอาน้ำหวานออกไป กำลังสีใหญ่ห้างครับ ตัดจำเลยมั้งเกือบตัดไปเลยครับผม เตรียมที่สามครับผมรังที่สามครับ ดูดน้ำหวานออกไปครับผมปกติมันเต็มเลยนี่ครับมาประมาณจัก สามสี่หมื่นห้าหมื่นนี่โอ้สุดยอดเลยครับเต็มเตี้ยอ่าครับผมมันมาครับ